ในปีพุทธศักราช 2308 กองทัพพม่า ได้ยกมาตีกรุงศรีอยุธยา และคุมกำลังพลจำนวนหนึ่ง เที่ยวปล้นสะดมทรัพย์สิน และกวาดต้อนผู้คนทางเมืองวิเศษชัยชาญ ชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง ได้ทำการต่อสู้ และหลบหนีไปยังบ้านบางระจัน ซึ่งขนาดนั้น พวกราษฎรชาวเมืองวิเศษชัยชาญ เมืองสิงห์ เมืองสัน ได้พากันอพยพหลบหนี พม่าไปอาศัยอยู่ที่บ้านบางระจันแล้ว ชาวบ้านบางระจัน ได้รวมการผนึกกำลัง จับอาวุธขึ้นต่อสู้ ทำการต้านทานจนมีชัยชนะถึง7 ครั้ง ยับยั้งการเคลื่อนทัพของพม่า เป็นเวลาถึง5 เดือนเศษ ในการรบครั้งที่8พม่าได้เตรียมกำลังพล และอาวุธปืนใหญ่ ระดมยิงมายังค่ายบางระจัน แต่ทว่า ชาวบ้านบางระจัน หาได้ย่อท้อไม่ ทำใบบอกขอปืนใหญ่มายังกรุงศรีอยุธยา แต่ทางกรุงศรีอยุธยา มิได้ส่งปืนใหญ่มาให้ เพราะเกรงว่า จะถูกพม่าแย่งชิงเสียกลางทาง ชาวบ้านบางระจัน จึงได้จัดการหล่อปืนใหญ่ขึ้นเอง ราษฎรชายหญิง ต่างพากันนำโลหะมาบริจาค เพื่อหล่อปืนใหญ่จนได้2 กระบอก แต่ว่า ปืนที่หล่อแตกร้าว ใช้การไม่ได้ ด้วยความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาวบ้านบางระจัน ต่างจับอาวุธ ขึ้นต่อสู้กองทัพพม่า ยอมพลีชีวิต และเลือดเนื้อ เพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย ตราบลมหายใจครั้งสุดท้าย
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะปืนเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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  เป็นปีจอคืนเดือนเจ็ดพระเด็จศึกในหัวใจส่วนลึกถึงต้องตายไม่เสียใจ เกิดมาสู้สมศักดิ์ศรีลูกผู้ชายแม้รักษาไว้ไม่ได้แผ่นดินไทยหนนี้ อีก8 เดือนต่อมายิ่งน่าเศร้าพอหมดสิ้นลมหนาวไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาอันเป็นราชธานีในการศึกครั้งนี้มีอุทาหรณ์สอนใจ บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน12บางระจันบางระจันบางระจั มิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน 12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน 12บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือน 12
บรรพบุรุษชาวบ้านบางระจัน ได้ทำการต่อสู้ เพื่อปกป้องเอกราชของชาติไทย โดยเอาชีวิตและเลือดเนื้อ เข้าแลกจนกระทั่งลมหายใจสุดท้าย บางระจันแตกแล้ว แต่เอกราชของไทย จะต้องดำรงไว้ตลอดชั่วฟ้าดิน พวกเราชาวไทย เลือดไทย จะต้องช่วยกันรักษาผืนแผ่นดินไทย และปกป้องเอกราชของไทยไว้ ดังเช่น
ต้นตระกูลไทย ใจเป็นเยี่ยมหา รักษาดินแดนไทย ไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย
หมู่คนสำคัญหัวหน้าชาวบางระจันที่เราหาชื่อได้นายแท่นนายดอกนายอินนายเมืองขุนสันพันเรืองนายทองแสงใหญ่ นายโชตินายทองเป็นท่านผู้นี้ล้วนเป็นผู้กล้าหาญชาญชัย นายจันหนวดเขียวกับนายทองแก้วทำชื่อเสียงเลิศแล้วไว้ลายเลือดไทย ชาวบางระจัน สำคัญยิ่งใหญ่ เป็นต้นตระกูลของไทย ควรระลึกตลอดกาล
ต้นตระกูลไทย ใจเป็นเยี่ยมหารักษาดินแดนไทย ไว้ให้ลูกหลาน สู้จนสูญเสีย แม้ชีวิตของท่าน เพื่อถนอมบ้าน เมืองไว้ให้เรา ลุกขึ้นเถิดพี่น้องไทย อย่าให้ชีวิตสูญเปล่า รักชาติยิ่งชีพของเราเหมือนดังพงเผ่า ต้นตระกูลไทย